สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ก็จะมารีวิว part สองนะคะ AirPods i12 ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ รีวิวไว้นะคะ เป็น AirPods i12 ซื้อเลยไม่ต้องคิดนะคะ รอบนี้นะคะก็จะมารีวิวเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของเสียงไมโครโฟน ก็คือจะบอกว่าเสียงไมโครโฟนของที่อัดคลิปอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็จะใช้ตัว AirPods i12 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ในการทำการอัดคลิปเสียงของคลิปนี้ทั้งหมดนะคะ เราก็จะรู้เลยว่า เสียงที่ ใช้งานนะคะ มันสามารถอัดคลิปเสียงได้ดีนะคะ แล้วก็ฟังชัดด้วย อันนี้ ไม่รวมถึงเสียงสนทนาในการคุยโทรศัพท์ นะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ ถ้าเป็นเสียงสนทนาแบบ คุยโทรศัพท์ปลายปลายสายเขาก็จะได้ยินเสียงเราชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะ แต่ถ้าในการอัดคลิปไมโครโฟนที่ใช้อัด คลิปเนี่ย ก็ใช้งานได้ดีนะคะ และอันที่สองนะคะ จากคลิปแรกนะคะ ที่เคยบอกไปนะคะว่าระบบสัมผัสไม่เสถียรนะคะ เนื่องจากระบบสัมผัสรอบนี้ตั้งแต่ใช้งานมาต่ออีกสักพักจนถึงวันนี้นะคะ แอดก็พบว่า ระบบสัมผัสนะคะ มีความเสถียรนะ เนื่องจากครั้งแรกนะคะ ที่เราใช้งานไปนะ เราไม่แม่นในเรื่องของจุดสัมผัสนะคะ ทำให้ เรา สัมผัสไม่โดนหรือว่าไม่ตรงจุดจริงๆของเขานะคะ ทำให้มันไม่เสถียรนั่นเองนะ แต่จริงๆแล้วมันเสถียรนะคะ จุดสัมผัสที่แม่นยำที่สุดนะคะ ก็คือจุดนี้นะ จะอยู่ระหว่างแถบตัวนี้นะคะ กับจุดเซ็นเซอร์ตัวนี้นะ จุดกลางที่เป็นมุมตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นจุดที่เราสัมผัสได้แม่นยำที่สุดนะคะ และ จะขอแก้ไขจากคลิปแรกนิดนึงนะคะ ว่าการแตะแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรบ้าง ซึ่งการสัมผัสนะคะ ตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ จะเป็นการหยุดเพลงและเล่นเพลงนะคะ เป็นเหมือนกันทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ซึ่งตอนนี้ แอดใช้งานในฝั่งซ้ายอยู่นะคะ ก็ จะเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นตัวอย่างของคลิปนี้นะคะ จะไม่ได้เอาฝั่งซ้ายมาให้ดูนะ แต่จะมาบอกวิธีการใช้งานให้ให้ฟังได้นะคะ แล้วก็ถ้าแตะสองครั้งเนี่ยคะ อันนี้เป็นฝั่งขวา ถ้าแตะสองครั้งเนี่ยจะหมายถึง ลดเสียงในในหูข้างขวานะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นการเพิ่มเสียงนะคะ ซึ่งจุดนี้ยังมีแอดมีความรู้สึกว่ามันยังสลับกันอยู่นะ ส่วนถ้าแตะสามครั้งนะคะ แตะสามครั้งในจุดตรงนี้นะ ก็ข้างขวานะคะ ก็จะเป็นการเล่นเพลงไปข้างหน้า อันนี้ปกตินะคะ แล้วก็ข้างซ้ายก็จะเป็นการเล่นเพลงถอยหลังนะคะ ซึ่งแอดก็มองว่าไม่สลับกันนะ จุดที่สลับกันก็คือการแตะสองครั้งนะคะ เป็นการลดเสียงกับเพิ่มเสียงนะ สองข้างนี้ ข้างขวาโดยมากถ้าทั่วไปแล้วเนี่ย เอ่อ ที่สินค้าได้มาตรฐานอะโดยปกติจะเป็นการเพิ่มเสียง แต่ของรุ่น i12 นะคะ ข้างขวาจะเป็นการลดเสียงนะ ซึ่งแอดก็มองว่ารุ่นนี้นะคะ ดี ดีจริงๆนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทที่แอดได้มานะคะ ราคาปัจจุบัน Shopee นะคะ ก็ไม่ถึงราคานี้แล้วนะ ทั้งๆที่เป็นร้านเดียวกันนี่นะคะ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทด้วยนะ ก็พยายามหาซื้อให้ถูกร้านกันนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันก็ขึ้นกับคุณภาพของแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องด้วยนะคะ แล้วก็จุดแก้ไขอีกอันนึงนะคะ ที่แอดจะมาขอแก้ไขเนาะว่าคลิปคราวที่แล้วแอดบอกว่าเป็น ยู เอส บี Type C ซึ่งรุ่นนี้ไม่ได้แจก ยู เอส บี Type C มาให้นะคะ สายจะเป็นขนาดนี้เองนะ อันนี้จะเป็น Lightning นะคะ ยู เอส บี นะคะ ปกตินะ ซึ่งไม่ใช่ Type C นะคะ เพราะว่า Type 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 C จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมากับ AirPods Pro นะคะ ซึ่งเดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะมารีวิว AirPods Pro กันนะคะ แล้วก็จากวันนี้นะคะ แอดก็ยังแนะนำอยู่นะคะว่า เอ่อ i12 นะคะ ก็เหมาะกับการ เอ่อ ฟังเพลง คุยเล่นได้ แต่ว่าคุยเล่น คุยจริงจังนี่ก็ยังไม่แนะนำอยู่นะคะ แล้วก็ระบบสัมผัสมีความเสถียรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังนะคะ อย่าทำหล่น เพราะว่าหูฟังรุ่นนี้เวลาหล่นน่ะ มันจะแตกกระจายออกมาเลย ซึ่งเราสามารถประกอบกลับเข้าไปได้ แต่แอดเคยทำหล่นอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งมันทำให้สัญญาณหายไปเลย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าสายข้างในมันจะขาดหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นแอดก็ทำการใส่กลับเข้าไปในเครื่องชาร์จตัวเดิมของเขานะคะ ผ่านไปหนึ่งวัน ซึ่งสัญญาณมันกลับมานะคะ แล้วก็พบว่ามัน มันมีความเสถียรมากขึ้นนะคะ ของระบบ ระบบการใช้งานนะ แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอีกเลย ข้อแนะนำก็คือระวังอย่าให้มันหล่นนะคะ เพราะว่าจะทำให้สายไฟด้านในมัน เอ่อ ฟิวขาดได้นะคะ แล้วก็จะมีปัญหาการใช้งานนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปเพิ่มเติมใน AirPods i12 นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ